แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้นี่ channel เกาะยาวช่อง YouTube นะครับวันนี้ปลาไม่มี <laughs> จอดแน่งกันหมดแล้วเรือวันนี้ไม่มีปลาแล้ววันนี้จอด หยบอยู่ที่อ่าวพังงา <laughs> วันนี้ปลาไม่มีแล้วมาได้กินแล้ววันนี้ <laughs> นี่ก็จอดอยู่ที่หน้า อ่าว ปลาหมดแล้ววันนี้ปลาในทะเลไม่มีแล้วอืม ไม่มีปลาแล้ววันนี้ นี่จอดกันแน่งหมดแล้วเรือไม่มีปลาแล้ววันนี้ <laughs> เอออย่างว่าอยู่ในน้ำในทะเลได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งมีมั่งไม่มีมั่งธรรมดา <laughs> เออนู่นก็หาด ชายหาด เอ่อที่ ย่าหมี ชายหาดย่าหมี เออ นี่ก็ที่อ่าวนี่ก็วิ่งจากอ่าวย่าหมีไปที่ บางโลงภูเก็ตนี่ก็ไม่ไกลกันนี่ข้างนี้ก็เป็นบางโลงเป็นอ่าวภูเก็ต อ่านี่ก็ถัดไปนี่ก็เป็นอ่าวพังงา อ่ามาทางนี้ก็เป็นเกาะยาว นี่ก็เรียกว่าอ่าหาดย่าหมี นี่นี่ก็มีคนมาเที่ยวกันมั่ง หาดสวยงามธรรมชาติดี <laughs> ธรรมชาตินี่จอดกันหมดแล้ว เออได้จะมาเที่ยวเกาะยาวก็มาได้เลยนะครับมาภูเก็ตนี่ก็ข้ามมาท่องเที่ยวที่เกาะยาว ไปสบายมาสบายมีเรือ ทุกสี่ชั่วโมง ท่องเที่ยวลบโควิดมาพักผ่อนที่เกาะยาวดีกว่า นี่ข้างหน้านี่ก็เป็นเกาะนาคา เกาะนาคาข้างหน้านี่ ออกจากนาคาไปนั่นก็เป็น อ่าวบางโลงเป็นอ่าวปอที่เขาท่าเรือที่เขาจอดเขาจะไปท่องเที่ยวที่ อ่า อ่าวพังงาในเกาะปัญญีไปเขาพิงกันแถวๆนั้นนะที่เขาไป ก็ออกจากอ่าวปอไปก็ไม่ไกล มาจากอ่าวปอจะมาที่เกาะยาวก็มาได้ไม่ไกลกันอืม ไปได้หลายทางอืม <laughs> จะไป มาทางจาก อ่าวบางโลงนี่ก็มาเข้าที่อำเภอเกาะยาวนุ่ยเออ อย่ามามันก็ผ่าน คลองเดียวกันนะที่เข้าไป เราจะไป ที่ อำเภอเกาะยาวนุ่ยก็เรามาข้ามมา ไปได้ละ จะมาท่องเที่ยวก็จะเชิญได้เลยนะครับนะที่เกาะยาวบ้านเรา มาท่องเที่ยวได้นี่วันเสาร์วันที่จะถึงเนี่ย หลบโควิดจาก มาท่องเที่ยวที่ตามเกาะดีกว่าบรรยากาศดีธรรมชาติดีอ่าเรือชนกันแล้วเรือชนกันแล้วนั่น เออ เออ ระวังให้ดีระวังให้ดี เออเออเอาเอาเอาลูกยางมาล่องไว้ด้วย เออ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนี่ channel เกาะยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ